ทางนี้เขาปิด นานเลยนะคะ เขาทำใหม่นะคะ เมื่อก่อนเดินอยู่ข้างบนนู่น ดูตัวเล็กทำอะไร สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็เดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ มองข้างล่างมองลงไปจะมีสวออกกำลังกายกันอยู่ค่ะ ข้างๆขาล้อนี่ก็มี ข้างล่างเขาทำเป็น ที่ออกกำลังกายและเป็นสนามเด็กเล่นของเด็กๆด้วยนะคะ ส่วนมากจะเป็นสว ทางเดินไปทางนู้นก็จะเป็น ที่ไปหาหน้าผานะคะ ผู้คนคุยกันเสียงดังๆ ท้องฟ้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะยามเช้า เดี๋ยวค่ะเราจะไปตามหา อะไรข้างหน้าดูนะคะ แอบถ่าย โอเคค่ะ ตอนนี้ค่ะเลาะ เห็นอะไรบางอย่างเปิดแล้วนะคะ ข้างหน้านี้เมื่อก่อนเขาปิด แต่ตอนนี้ค่ะเราจะเดินไปทางนี้ค่ะ ทางขวามือนี้ก็จะไปหาลิงนะคะ แต่ค่ะเราจะไปทางนี้ดู ว่าจะมีอะไรไหม ไปค่ะ
马来西亚便宜吗？新加坡可能要500块那个啊。我没有办法跟你担保，做眼镜的都是没有办法担保。
เจ้ามา ลิงมา เพื่อนของคาร์ลอมาตรงนี้ นั่น โอ้มากันหลายตัวเลย ตอนนี้ตัวผู้จ่าฝูง ไม่ต้องไปไกล เขากำลังลงเขามา ทางนี้เขาปิดนานเลยนะคะ เขาทำใหม่นะคะ เมื่อก่อนเดินอยู่ข้างบนนู่น ดูตัวเล็กทำอะไร ตอนนี้ตัวเล็กน่ารักน่ารัก ยังอยู่บนต้นไม้ก็มีนะคะ ดูเขาจะไปทางไหนกัน มาอีกตัวละ ตัวเล็กอยู่นี่ตัวหนึ่งคุย ฝูงนี้ฝูงเล็ก 10 กว่าตัวค่ะฝูงนี้ จ่าฝูงตัวอ้วนมาก ไม่รู้ไปไหนแล้ว ข้างบนมีคนออกกำลังกาย เจ้าจอนั่งดูตรงนั้นดู ตอนนี้ขาเลาะขอลาเจ้าลิงไปก่อน จะไปดูข้างในว่ามีอะไร ตอนนี้เขากำลังเปิดนะคะ ทางนี้เราต้องเดินให้สุด ไม่รู้หมดกันหรือยังเจ้าลิง ขาเลาะรู้แล้วว่าเขาจะไปทางไหน โอเคค่ะ คลิปนี้ขาเลาะก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ